รายการคุยกัน 9 โมง ช่วงเรื่องเล่าจากดร.กฤษณพงศ์ สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่คุยกัน 9 โมงค่ะ ในช่วงเรื่องเล่าจากดร.กฤษณพงศ์นะคะ สุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรค่ะ ดิฉันบุญธริกาไตรโกมุตนะคะ พบกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ มาพร้อมกับท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ ดร.กฤษณพงศ์กิรติกรค่ะ ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ น้องประทูค่ะ คุณวิศวชินโยค่ะ นักวิชาการรุ่นใหม่ผู้สนใจประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาพูดคุยกันนะคะ อาจารย์ที่เราได้ ไปท่องเที่ยวที่สุโขทัยนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์มากมายเลย เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะคะ
ครับ
อาจารย์ค่ะ จริงๆแล้วสุโขทัยก็ถือว่าเป็นเมืองของพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ครับ
เราจะเห็น เจดีย์ศิลปะ วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องกับพระพุทธศาสนา แต่ว่าก็ได้รับอิทธิพลมาจาก ต่างเมืองด้วยเช่นกันนะคะอย่างที่น้องประทูบอกค่ะ
ครับ ก็ <coughs> เที่ยวทริปนี้เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
กลุ่ม สุโขทัยเก่า นะฮะเมืองโบราณที่อยู่ห่างจากสุโขทัยใหม่ที่ติดแม่น้ำยมนะครับเมืองเก่านี่ก็
ค่ะ
ขึ้นมาทางตะวันตกเป็นที่ดอนนะครับขับรถมาสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะฮะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม ที่น้องประตูพูดสุโขทัยก็จะคู่กับ ศรีสัชนาลัยนะฮะ
ครับ
หรือเมืองเฉลียง
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วก็ น้องประตูได้เล่าให้ฟังว่า ตรงนั้นมี มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์โอเค
อืม
อีกทีก็สวรรคโลกนะชื่อเดียวกันเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอสวรรคโลก นะครับ เสร็จแล้วก็อยู่กันมาตรงนั้นสิ่งที่ น่าสนใจนอกจากเรื่องวัดที่น้องประทูเล่าแล้วก็พูดถึง เตาสังคโลก
ค่ะ
นะที่เรารับจากจีนคงประมาณอย่างน้อย 700-800 ปีมาแล้วนะครับก็เป็นที่มาของ เรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาเคลือบที่เนื้อดี
ค่ะ
เนื้อค่อนข้างดีนะครับแล้วเราก็ส่งไปขาย ไม่ใช่ในประเทศไทยเท่านั้นนอกจาก ประเทศข้างเคียงที่เราพบจากหลักฐานเรือจม
อ่า ค่ะ
ในมหาสมุทรก็จะพบไอ้เครื่องปั้นดินเผา เครื่องจากสังคโลกนะครับแล้วก็มา
ค่ะ
วัดต่างๆแล้วก็ทวนว่า ตรงนั้นเนี่ยจากคนอยู่ก่อนประวัติศาสตร์จนกระทั่งถึงแม้แต่ก่อนยุค สุโขทัยที่รู้จักกัน ในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย มันก็มีมาก่อนสุโขทัยแล้วก็คือเมืองเก่าที่อยู่นอก ไปทางวัดพระพายหลวง
อืม
เป็นที่อยู่ของคน นับถือพุทธอาจจะเป็นมหายานกับฮินดู นะฮะจนกระทั่งมาเป็นพุทธมหายาน
ค่ะ
นะเรามาสุโขทัยแล้วเราก็มาคราวนี้ศรีสัชนาลัยเชิญน้องประทูต่อเลยครับ
ครับเดี๋ยววันนี้ เรายังอยู่ในเมืองศรีสัชนาลัยยังอยู่ในกำแพงเมืองนะครับแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
เราก็จะพาไปดูวัดอีกวัดหนึ่งนะครับวัดนี้สำคัญมาก นะวัดนี้ชื่อวัดเจดีย์7แถว
อืม
นะครับแน่นอนว่าชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อเก่า นะครับเป็นชื่อใหม่อย่างน้อยเนี่ยก็ใน
ค่ะ
เที่ยวเมืองพระร่วงของในหลวงรัชกาลที่6นะครับที่เสด็จไปตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะครับก็มีคนนำชมแล้วก็เรียกวัดเนี้ยว่าวัดเจดีย์7แถว
อืม
นะครับที่เรียกว่าวัดเจดีย์7แถวก็เพราะว่าวัดเนี้ยมีเจดีย์เยอะมากนะครับเยอะมากเลยนะ มากมายหลายรูปแบบมากเลยนะครับแล้วเขาก็เลยเรียกว่าเจดีย์7แถว
ก็นับได้7แถว
มีไม่ถึง7แถวแต่ว่า
<chuckles> ค่ะ
ในคำว่า7แถวนี่คือเขาหมายความว่าเจดีย์เยอะนะครับ
อ๋อค่ะ
นะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องแผนผังของวัดแล้วก็เราจะได้เห็นมุมมองอะไรกันต่อมาเนี่ยนะครับว่า
อ่ะ ค่ะ
ในวัดเจดีย์7แถวก็ อย่างที่บอกว่าเจดีย์เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงตั้งแต่รุ่นในหลวงรัชกาลที่6นะครับ ในรุ่นนั้นเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่าที่วัดเนี้ยมีเจดีย์มากเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นที่บรรจุ พระอัฐิของเจ้านาย
อืม
สุโขทัยหรือเปล่านะครับอันนั้นคือข้อสันนิษฐานในรุ่นนั้นนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็เข้าใจว่าคงจะสร้างขึ้นตามคติแผนผังเรื่องของ
ค่ะ
การเน้นศูนย์กลางก็คือเจดีย์ประธานก็จะไปโยงกับคติการเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมากกว่าไม่น่าจะเป็นเจดีย์สำหรับบรรจุอัฐิของเจ้านายในสมัยสุโขทัย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นจากที่นี่เลยก็คือ1มีเจดีย์ประธานอยู่ตรงกลาง นะครับเป็นประธานของวัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าแล้วเจดีย์ประธานเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ข้อ2นะมี พระวิหารหลวงด้านหน้า นะครับตามระเบียบเลยว่ามีเจดีย์ประธานมีวิหารหลวงด้านหน้านะครับแล้วนอกนั้นถึงเป็นเจดีย์บริวาร นะครับ
อืม
นอกนั้นถึงเป็นเจดีย์บริวารแล้วก็มีเจดีย์บริวารอีกหลายรูปแบบเลยนะครับที่เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้ดูกันนะครับแต่ว่าทีนี้เราก็จะพูดถึงเรื่ององค์แรกก่อนก็คือตัวเจดีย์ประธานเนี่ยนะครับข้อแรกเลยก็คือเจดีย์ประธานของวัดนี้ใช้เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ นะครับหรือเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมเนี่ยแหละนะครับซึ่ง
ค่ะ
ถามว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเป็นสัญลักษณ์ของสุโขทัยใช่ไหมครับมีพัฒนาการมาจากอะไรได้บ้างก็อย่างที่เคยคุยกันหลายเทปแล้วใช่ไหมครับที่บอกว่า เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเนี่ยระเบียบฐานล่างสุดก็จะต้องเป็นฐานเขียง นะครับฐานเขียงก็คือฐานเรียบๆโล่งๆเลยเนี่ยนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นไปไม่ได้มีลวดลายอะไรเนี่ยนะครับซ้อนกัน3ชั้นหรือ4ชั้นก็ได้
ค่ะ
นะครับ ถัดขึ้นไปเนี่ยถึงจะเป็นฐานที่มีเส้นแหลมๆคาดตรงกลาง2เส้นนะครับเป็นฐานบัวคว่ำบัวหงายด้วยนะครับเราก็เรียกฐานบัวลูกแก้วอกไก่ใช่ไหมครับแล้วพอถัดขึ้นไปก็เป็นฐานบัวลูกฟักที่เรามักจะคุยกันบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอฐานบัวลูกฟักเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมร
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีตัวเรือนธาตุและยอดด้านบนเนี่ยเป็นดอกบัวตูมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มาของคติการสร้างเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเนี่ยนะครับก็น่าจะมีรูปแบบพัฒนาการมาจากศิลปะล้านนาก็คือในส่วนของ ฐานบัวลูกแก้วอกไก่ใช่ไหมครับมีวัฒนธรรมเขมรนะครับก็คือตัว เรือนชั้นซ้อนที่จะเป็นฐานลูกแก้วฐานบัวลูกฟักซ้อนกันแล้วก็มีเรือนธาตุมีกลีบขนุนแสดงว่าเนี่ยมาจากปราสาทเขมร แล้วส่วนยอดดอกบัวตูมเนี่ยน่าจะมาจากเจดีย์กลุ่มที่ไม่มีบัลลังก์ก็คือเจดีย์พม่านะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยเนี่ยแสดงว่าศิลปะสุโขทัยเนี่ยการเกิดขึ้นมาของเจดีย์พุ่มข้าวบินก็น่าจะมาจากการรับเอาวัฒนธรรมที่มีดั้งเดิมก็คือวัฒนธรรมเขมร
อืม ค่ะ
นะครับผสมกับล้านนาผสมกับพม่านะครับแล้วก็ออกมากลายเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินแล้วก็ใช้เป็นเจดีย์ประธานของวัดสำคัญสำคัญนะครับอันนี้ก็คือส่วนเจดีย์ประธานนะครับ
อืม
คราวนี้ยังมีเจดีย์บริวารอีกนะครับอยากจะรู้ว่าเจดีย์สุโขทัยมีกี่แบบนะ
อาค่ะ
มาดูได้ที่วัดเจดีย์7แถวเพราะว่าเหมือนเป็นโชว์รูมเจดีย์เลยเป็นแคตตาล็อกเจดีย์ว่าสุโขทัยมีแบบไหนบ้าง รวมครบถ้วนสมบูรณ์ที่นี่ทุกแบบเลยนะครับยกตัวอย่างแบบแรกถ้าเราเดินมาเนี่ยนะครับจากวัดช้างล้อม
อืม ค่ะ
เราเดินทะลุหลังวัดมาเนี่ยนะครับเจดีย์องค์แรกครับที่เราจะเห็นก็คือที่ด้านมุม ของวัด นะครับจะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอด ปราสาท5ยอดแบบล้านนา นะครับถ้าเราย้อนกลับไปนึกถึง
อา
เจดีย์วัดป่าสักเชียงแสนที่ เชียงรายเนี่ยนะครับ ลักษณะสำคัญเลยก็คือ ของที่นี่นะครับฐานด้านล่างเป็นฐานบัวลูกฟัก นะครับแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอฐานบัวลูกฟักแสดงว่าวัฒนธรรมเขมร
อืม
นะครับถัดขึ้นไปเนี่ยเป็นตัวเรือนธาตุนะครับที่เรือนธาตุก็จะเห็นด้วยว่ามีเสา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีเสาเรือนธาตุเนี่ยไม่ย่อมุมไม่เพิ่มมุมไม่ย่อมุมนะครับแต่ว่ามีเสา และที่เสาเนี่ยเราก็จะเห็นด้วยว่ามีการประดับด้วยลายปูนปั้นนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ
อืม
ถ้ารูปสามเหลี่ยมอยู่ด้านล่างเราก็เรียกว่าลายกาบล่าง ถ้ารูปสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนเราก็เรียกว่าลายกาบบนนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยทำเป็นดอกไม้รูปสี่เหลี่ยมที่เราเรียกว่าประจำยามอกนะครับซึ่งกาบบนกาบล่างประจำยามอกเราก็จะเจอมาตั้งแต่กู่ปยาหรือว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอดของพม่านะครับถ้าเราจำเทปที่เราไปเที่ยวภูกามกันแล้วก็จากกู่พยาของพม่าเนี่ยส่งให้ล้านนา
ค่ะ อืม
แล้วจากล้านนาก็ส่งให้สุโขทัย
อ๋อค่ะ
นะครับ ดูอีกอย่างหนึ่งก็ได้ก็คือซุ้มของเจดีย์ทรงปราสาทยอดเนี่ยถ้าเป็นพม่าเนี่ยเขาทำเป็นทางเข้าใช่ไหมครับเราเดินเข้าไปในเจดีย์ได้แต่พอเป็นล้านนาเนี่ยขนาดเจดีย์มันเล็กลงเราเดินเข้าไปไม่ได้แต่ว่าสัญลักษณ์ของความเป็นซุ้มเนี่ยมันยังอยู่นะครับเราก็จะเห็นว่ามันกลายเป็นซุ้มที่เราเรียกว่าซุ้มเคล็กหรือว่าซุ้มฝักเพกาก็คือเป็นซุ้มโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งเข้าและข้างบนเนี่ยเขาทำเป็นรูปแหลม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 คล้ายกับฝักเพกาเขาก็เลยเรียกว่าซุ้มฝักเพกาแล้วพม่าเนี่ยเขาเรียกว่าซุ้มเคล็กซุ้มแบบนี้เจอตั้งแต่ที่พุกามก็แสดงว่า
ค่ะ อืม อา ค่ะ
ตัวเรือนธาตุตัวซุ้มแบบเนี้ยพัฒนามาจากศิลปะพม่าโดยผ่านล้านนามาก่อน นะครับ
อืม
ส่วนยอดเนี่ย นะครับเราก็เห็นชัดเจนเลยว่าจาก เรือนธาตุที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเขาก็จะต้องลดมุมก่อนให้กลายเป็นแปดเหลี่ยม
ค่ะ
นะครับพอทำเป็นแปดเหลี่ยมเสร็จปุ๊บมีที่ว่างเอาเจดีย์ไปใส่ที่มุมสี่มุม
นี่ ถามน้องประทูว่า
นะครับ ครับ
<coughs> ถ้าเอาอย่าง คือมาจากพม่ามาล้านนาเนี่ย มันล่าขนาดนั้นเหรอมันต้องก่อนที่ล้านนาตกเป็นของพม่าใช่ไหม
ก่อนล้านนาเป็นของพม่าอันนี้ครับ
เพราะ 2,100
อันนี้เราพูดกันอยู่
ล้านนาเป็นของพม่า
อันนี้เราพูดกันคือช่วงพุทธศตวรรษที่19 ถึงต้น20เนี่ย
อ่า อืม
ก็คือตั้งแต่พ.ศ. 1800 ปลายๆจนถึงประมาณ
อืม
1900 ต้นๆเนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้คือก่อนล้านนาตกเป็นของพม่านานมาก
ของพม่านี่ ใกล้ๆกับกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่หนึ่งประมาณพศ2100
ครับ
แต่เจดีย์นี้มันต้องเก่ากว่า 2,100
เก่ากว่าอีกประมาณ 200 กว่าปี
200กว่าปี
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตอบคำถามได้ว่า
อ่า
พุทธศาสนาในล้านนาระยะแรกเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากพม่า
อืม อา
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพุกามล่มไปแล้วนะครับ
อืม
ที่ล้านนายังเพิ่งทำเจดีย์แบบพุกามอยู่เลย
เออ
นะครับที่ ที่เชียงใหม่เนี่ยยังเพิ่งทำเจดีย์แบบพุกามทั้งที่พุกามล่มสลายไปแล้ว
อืม
นะครับอันนี้คือภาพที่ทำให้เราเห็นแต่พอเชียงใหม่ทำเราทำใหญ่เหมือนพุกามไม่ได้ก็เลยเหลือแค่เล็กนิดเดียวแล้วจากเชียงใหม่ก็ส่งให้ที่สุโขทัย
ค่ะ
นะครับและอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยคือส่วนยอดเนี่ยนะครับก็กลายเป็นเจดีย์แบบที่ไม่มีบัลลังก์แบบพม่าเหมือนกันนะครับแต่ตัดทอนว่าที่พม่าเขาจะต้องเป็นศิขระก่อนเขาต้องเป็นเรือนซ้อนชั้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 นเหมือนปราสาทอินเดีย แล้วค่อยเอาเจดีย์ไปแปะข้างบน
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอล้านนาไม่ทำอันนั้นสุโขทัยก็ไม่ทำด้วย
ค่ะ
นะครับแต่พอเรามาดูที่วัดเจดีย์7แถวเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นล้านนาแท้เนี่ยฐานต้องเป็นบัวลูกแก้วอกไก่
อืม
แต่ปรากฏว่าที่สุโขทัยเปลี่ยนฐาน ทำเป็นฐานบัวลูกฟักก็แสดงว่าเอาล้านนากับเขมรผสมกันอีกนะครับกลายเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอด
ค่ะ
แบบอิทธิพลล้านนาแต่ว่าเป็นของสุโขทัยนะครับก็มีลักษณะที่แปลกไปก็คือพูดง่ายๆคือไปเอาแรงบันดาลใจเขามาแต่เราเปลี่ยน
อืม ค่ะ อืม
นะครับว่าทำให้มันต่าง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มันเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของศิลปะ พื้นเมืองก็คือมีเขมรมาก่อนก็ใช้ฐานบัวลูกฟักนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ปรากฏว่าพอเราไปดูร่วมกับที่อื่นๆตั้งแต่ที่เราคุยกันเรื่องวัดมหาธาตุที่อยุธยาคุยกันเรื่องวัดมหาธาตุที่สุโขทัยเนี่ยนะครับหรือคุยกันถึงที่เชียงใหม่เราก็จะเจอว่าสรุปแล้วเนี่ยเจดีย์บริวารที่อยู่ที่มุมของวัดเนี่ยนะครับมันมีความสัมพันธ์กันทั้ง3เมืองเลยก็คือ ไปยืมเจดีย์เมืองอื่นนั่นแหละมาทำเป็นเจดีย์บริวารที่มุมของตัวเองเป็นแบบนี้ทุกที่นะครับ
อืม
อย่างง่ายๆเลยว่าวัดมหาธาตุสุโขทัย
ค่ะ
ไปเอาเจดีย์ทรงปราสาทยอดล้านนา มาไว้ที่มุม
น่าสนใจนะ
นะครับ
ผมขึ้น
ครับ
คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับว่า
ครับ
ประมาณพ.ศ. 1900 พ.ศ. 2000เนี่ยนะครับ
ครับ
มันตรงกับ ราชวงศ์อะไรของพม่านะฮะ ก็ อันหนึ่งก็จะเป็น แน่ๆก็คือ ราชวงศ์อังวะ
เป็นช่วงอังวะ
อังวะนะฮะก็ที่เราได้ยินก็จะเป็นพระเจ้า
ครับ
ฝรั่งมังคอง ในราชาธิราช อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็คือช่วงพุทธศตวรรษที่19ถึง 20นะครับ
ช่วงนั้นนะฮะ 20ฮะที่เหลือก็ไม่ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นแปร กับหงสาวดี
กับหงสาวดี
พระเจ้ามักกะโทฟาโรห์เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าก็ ก่อนที่ เรียกว่าอะไรสยาม อยุธยาทำสงครามกับพม่าอังวะหรือหงสาวดี ฮะ
อืม
ครับ
หรือพอเรามาทำสงครามหลังนั้นมากเลยี
อันน้คือก่อนหน้านั้นมากเลยก็คือ
ก่อนหน้านั้นมาก
ถ้าเทียบกัน
ค่ะ
กับอยุธยาถ้าเรารู้จักก็คือแถวพระเจ้าอู่ทองเพิ่งจะมาสร้างอยุธยาเองเนี่ย
ฮะ เพิ่งจะมาสร้างอยุธยาฮะเพราะว่า
นะครับเพิ่งเป็นช่วงพระเจ้าอู่ทองมาสร้างอยุธยาเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการแชร์กัน
ค่ะ
นะครับรวมทั้งสุดท้ายแล้วก็บอกว่าอ้าวก็นี่ไงสุโขทัยตอน ขุนหลวงพระงั่วทำวัดมหาธาตุเนี่ย
ใช่
ก็เอาเจดีย์แบบสุโขทัยไปทำเป็นเจดีย์บริวารที่มุมของวัดมหาธาตุเหมือนกันเห็นไหมครับหรือพอไปที่เชียงใหม่วัดสวนดอก
อืม
เอาเจดีย์พุ่มข้าวบินของสุโขทัย
ค่ะ
ไปทำเป็นเจดีย์บริวารที่มุมของเจดีย์เหมือนกันเห็นไหมครับมันมีการแลกเปลี่ยนกันอันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งก็คือเจดีย์ทรงปราสาทยอด
อืม ค่ะ
แบบล้านนาที่ ชาวสุโขทัยหยิบยืมมาใช้นะครับทีนี้จะมีอีกทรงหนึ่งที่สำคัญก็คือปรากฏเราเจอเจดีย์11ยอดโอ้โหยอดเยอะเลยทีนี้นะครับเจดีย์องค์นี้สำคัญตรงที่ว่า
อา อืมค่ะ
ข้างหลังเนี่ยเวลาเราดูมาจากวัดช้างล้อมมองเข้ามาข้างหลังเนี่ยเราจะเจอว่าที่ซุ้มจรนำด้านทิศตะวันตกก็คือด้านหลังวัดเนี่ยนะครับที่จะหันหน้าไปทางวัด ช้างล้อมเนี่ยนะครับ มีพระพุทธรูปนาคปรก นะครับมีพระพุทธรูปนาคปรกซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเราพบว่าพระพุทธรูปนาคปรกที่เนี้ยเหมือนกับพระพุทธรูปนาคปกที่ศิลปะลังกานะครับข้อสำคัญเช่น พระพักตร์เนี่ยถ้าเทียบกับศิลปะสุโขทัยก็กลมกว่า นะครับขมวดพระเกศาใหญ่กว่านะครับแล้วก็คลองจีวรห่มเฉียงอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
จีวรเรียบนะฮะจีวร เรียบแล้วก็ขัดสมาธิราบแบบนี้นะครับแต่ส่วนสำคัญก็คือตัวที่บอกว่าคล้ายศิลปะลังกาคือพญานาค นะครับก็คือประทับอยู่บนนาคที่ทำเป็นขนดนาค
อา
ก็คือนาคที่ซ้อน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 กันเนี่ยนะครับ9ชั้น
ค่ะ
นะครับขนดนาค9ชั้นแล้วก็ที่ด้านหลังของพระพุทธเจ้าเนี่ยนาคทำตัวเป็นรูป infinity คล้ายกับเครื่องหมาย
อืม
อืม
infinity แล้วค่อยแผ่พังพานขึ้นมาเหนือพระเศียร
ค่ะ อ๋อ
นะครับไอการที่บอกว่ามีการทำเป็นรูปเหมือนเลข8นอนหรือเหมือนเครื่องหมาย
ค่ะ
infinity ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นพังพานเนี่ยเราเจอในศิลปะลังกา นะครับแสดงว่าพระพุทธรูปองค์นี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะลังกาค่อนข้างมากนะครับแต่สิ่งที่พิเศษก็คือปรากฏว่าถ้าเราไปดูพระนาคปกเขมรเนี่ยก็จะไม่มีขนดนาคแบบนี้ นะครับ
อืม
ไม่มี ขนดนาคที่มีปริมาณมากเพราะว่าที่เนี่ยเราเจอว่าขนดนาคเนี่ยซ้อนกันตั้ง9ชั้นและปรากฏว่าเศียรนาคก็เป็นเศียรนาค9เศียร
อืม
นะครับแต่ว่าที่เราไปเจอเหมือนกันเป๊ะเลยที่วัด มหาธาตุหรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่เฉลียงเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยนาคจะเป็นขนดนาค7ชั้นและนาคมีแค่7เศียรแสดงว่า
ไม่เคยเห็นนาคเก้าเศียรนะ
ไม่เคยเห็นนาค9เศียรใช่ไหมครับ
มีห้าไหมห้าเจ็ดป่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็น7 แสดงว่าสุโขทัยเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญกับ
เจ็ด
สุนทรียภาพมากกว่าเพราะพื้นที่มากแล้วก็ คูหาเจดีย์เนี่ยทรงมันสูงใช่ไหมครับถ้านาคขนดนาคมันน้อยเนี่ยพระก็จะเตี้ยแล้วก็จะมีพื้นที่เหลือเยอะใช่ไหมครับเขาก็หนุนซะให้สมส่วนกับตัวอาคารก็แสดงว่าช่างสุโขทัยเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เน้นสุนทรียภาพมากกว่าปฏิมานวิทยาก็คือจะ7เสียน9เสียนก็ได้ขนดนาคจะซ้อนกันกี่ชั้นก็ได้อย่างนี้นะครับครับอันนี้ก็เป็นลักษณะสำคัญแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งของเจดีย์องค์นี้นะครับ มียอดเยอะแล้วก็ซุ้มเนี่ยใช้ซุ้มซ้อนเป็นซุ้มปีกนกยื่นออกมาเนี่ยเหมือนศิลปะพม่าด้วยแสดงว่ามี
ค่ะ
อิทธิพลศิลปะพุกามพม่าเข้ามาผสมด้วย
อืม
นะครับแต่ปรากฏว่าถ้าเราเข้าไปดู ด้านใน นะครับดูด้านในมีจิตรกรรม
ค่ะ
ฝาผนัง นะครับเป็นรูปพระอดีตพุทธเจ้านะครับและเขียนเนี่ยใช้สีน้อยมากเลยก็คือส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็นสีแดง
อืม
นะครับใช้สีแดงเยอะมากเลยสัก 70-80% นะครับแล้วก็จะมีสีอื่นๆแซมบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เรารู้ว่าเป็นเรื่องอดีตพระพุทธเจ้าและสิ่งที่สำคัญก็คือรูปพระพุทธเจ้าที่เราเห็นในเนี้ยนะครับ เขาวาดเหมือนกับ พระพุทธรูปหมวดใหญ่ นะครับ
อ๋อค่ะ
เหมือนกับพระพุทธรูปสุโขทัยหมวดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีซุ้มต้นโพครอบข้างหลังเพื่อที่จะบอกว่าองค์นี้ไม้โพหรือว่าไม้ตรัสรู้เป็นอะไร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 นะครับซึ่งปรากฏว่าถ้าเราไปเทียบแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกันกับ
อืม
รูปพระอดีตพุทธเจ้าที่เราเจอในกรุของคูหาปรางของวัดราชบูรณะที่อยุธยา นะครับมีลักษณะคล้ายกันระบบการใช้สีใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับก็แสดงว่า จิตรกรรมในช่วงประมาณสักปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 20 เนี่ยนะครับ โทนสี เหมือนกันนะครับเรื่องที่วาดก็คล้ายกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเน้นสีแดง นะครับเป็นหลักอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ยังมีอีกหลายแบบเลยนะครับบางทีมีเจดีย์ทรงมณฑป นะครับหรือว่าทรง เราเรียกว่าเจดีย์ทรงมณฑปก็คือเป็นเจดีย์ที่แทนที่ข้างบนเนี่ยเราทำเป็นปราสาทใช่ไหมฮะก็คือเป็นอาคารซ้อนชั้นเนี่ยแต่ว่าเจดีย์ทรงมณฑปก็ทำเป็นหลังคาลาดซ้อนหลังคาลาดซ้อนหลังคาลาดซ้อนหลังคาลาด นะครับซึ่ง เจดีย์แบบนี้นะครับในสุโขทัยเจอน้อยมากนะครับเราเจอที่วัดนี้2องค์แล้วก็เจอที่วัดชนะสงครามในสุโขทัยอีกสัก2องค์ นะครับเจอแค่นี้เองแต่ว่าที่นี่ก็ยังอุตส่าห์มีให้เราดูนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเจดีย์ทรงมณฑปเนี่ยครับมันน่าจะพัฒนาไปลดรูปไปนะครับสุดท้ายกลายเป็นเสา
อา อืม
นะครับกลายเป็นเสาของ
อืม
กำแพงแก้วที่เราเคยได้ยินชื่อเราเรียกว่าหัวเม็ดทรงมัน
อืม
เสาหัวเม็ดทรงมันนะครับ คำว่าหัวเม็ดทรงมันสะกดแบบเดียวกับคำว่ามณฑปแสดงว่า เจดีย์แบบเนี้ยไม่ฮิตแล้วนะครับแต่ระยะหลังเนี่ยพัฒนาให้กลายเป็นเสาแทนเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามเนี่ยที่เราเดินเข้ากำแพงที่หัวเสาของกำแพงเขาทำเป็นรูปเสาหัวเม็ดทรงมันเนี่ยแสดงว่าเขาสมมุติว่าซุ้มประตูนั้นนะมันเป็นทรงปราสาท นะครับ
อืม
เหมือนกับเวลาเราเดินเข้าไปในประตูของพระบรมมหาราชวังซุ้มประตูก็เป็นทรงปราสาทนะครับแต่พอเป็นกำแพงแก้วเนี่ยเขาทำซุ้มปราสาทไม่ได้มันใหญ่เกินไป
ค่ะ อืม
เขาก็เลยลดรูป
ค่ะ
ให้ปราสาทเนี่ยเป็นเสาแทน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นคติความเชื่อที่พัฒนามาผ่านรูปแบบศิลปกรรม นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมี เจดีย์อีกหลายรูปแบบเลยนะฮะมีทั้งเจดีย์ทรง ปราสาทยอดแบบสุโขทัยเองก็มีนะครับเหมือนที่เราเคยคุยกันที่วัดมหาธาตุคือเอาปราสาทเขมรมาและเก็บเรือนชั้นซ้อนไว้สัก2ชั้นเนี่ยและข้างบนค่อยเอาเจดีย์ทรงระฆังไปแปะใส่เข้าไปแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆว่าเราสามารถดูเจดีย์ทุกรูปแบบ
ค่ะ
ของสุโขทัยได้ที่วัดเจดีย์7แถวเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยว่าเจดีย์สุโขทัยมี1เจดีย์ทรงระฆังนะครับมีเจดีย์พุ่มเข้าบิน มีเจดีย์ทรงปราสาทยอดสุโขทัย มีเจดีย์ทรงปราสาทยอดอิทธิพลล้านนานะครับมีเจดีย์ทรงมณฑปมีเจดีย์อีกหลายรูปแบบนะครับที่สุดท้ายจะกลายเป็น
ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือเป็นรูปแบบเจดีย์ของศิลปะสุโขทัยแต่ว่า
อืม
ตอนที่เราไปอยุธยาก็จะเห็นว่าอยุธยาเอาไปพัฒนาต่อ
อ๋อใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืมทีนี้
ที่ความหลากหลายอาจจะถามนำไว้ตอนนี้ครั้งต่อไปให้น้องประทูเริ่มว่าความหลากหลายของรูปทรงเจดีย์เนี่ยฝั่งของสุโขทัยนี่เยอะมากอยุธยานี่หลากหลาย
ค่ะ
มากกว่ากันไหมเพราะอายุ
อายุ
มายาวกว่า
นานกว่าเพราะฉะนั้นมากกว่าครับ
ก็จะเป็นประโยชน์นะถ้าเผื่อมีรูปเจดีย์ทรงอย่างน้อยสุโขทัยนะ
ครับ
น้องประตูพูดเนี่ยตั้ง
ค่ะ
7-8 อย่างแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับโอเคครับไปเอาไว้คราวหน้าซึ่งเรามีเวลามากกว่านี้นะครับครับ
ค่ะ
ครับก็สามารถดูได้ที่นี่นะ
ใช่
แล้วก็ความจริงเนี่ยดูได้เป็นแถวเลยนะครับตั้งแต่วัด
อืม
ช้างล้อมวัดเจดีย์7แถวนะครับ และเดี๋ยวเราก็เดินผ่านไปเดี๋ยวเราจะไปอีกวัดหนึ่งในเทปหน้าเดี๋ยวแวะอีกนิดนึงก่อนระหว่างที่จะอยู่วัดนี้กับวัดข้างหน้าเรายังมีวัดสวนแก้วอุทยานน้อย นะครับก็จะเห็นว่าผังของเมืองศรีสัชนาลัยเนี่ยน่าสนใจก็คือ3วัด4วัดเนี่ยอยู่แนวแกนเดียวกันไปหมดเลยตั้งแต่ข้างหน้าก็คือวัดนางพญา
อืม ค่ะ
หลังวัดนางพญาก็เจอวัดสวนแก้วอุทยานน้อยหลังวัดสวนแก้วอุทยานน้อยก็เป็นวัดเจดีย์7แถว
แกนตะวันออกตะวันตกเหนือใต้หรือแกนอื่นฮะ
เป็นแกนอันนี้เป็นแกนตะวันออกตะวันตกครับ
ครับ
แล้วพอถัดจากวัดเจดีย์7แถวก็ไปเจอวัดช้างล้อมหมดเมืองแล้วครับมีแต่วัดเป็นแนวแกนเดียวกันไปหมดเลย
อื ม
นะครับและข้างหลังถึงเป็นเขาพนมเพลิงอะไรก็ว่ากันไปครับ
อืมก็เป็นการออกแบบวางผังเมืองด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ในสมัยนั้นค่ะแล้วก็สามารถที่จะชื่นชมนะคะดูเจดีย์ได้ที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวมีหลายรูปแบบจริงๆอย่างที่น้องปะทูบอก
มีหลายแบบต้องลองไปดูจิตรกรรมก็ได้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมีจิตรกรรมฝาผนังด้านในด้วยนะคะก็เป็น
ครับ
ตรงนั้นมีคนที่ไป นักท่องเที่ยวไปเยอะไหมคะ อืม
เป็นวัดสำคัญ
อืม
ปกติเนี่ยถ้าคนไปศรีสัชนาลัยเขาก็จะไปดู
ฮะ
วัดช้างล้อมดูวัดเจดีย์7แถวดูวัดนางพญาอะไรแบบเนี้ยนะครับวัดพวกนี้จะเยอะแต่ว่านอกจากวัดพวกนี้แล้วเนี่ยมีวัดอื่นๆด้วยมีวัดสวนแก้วอุทยานน้อยมีวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรวัดเขาพนมเพลิงพวกนี้นะครับ ก็มีคนไปดูบ้างครับ
อาค่ะ
ครับ
นั่นเองโอ
ส่วนใหญ่ไป
ค่ะ
ศรีสัชนาลัยจะไปซื้อทองซื้อผ้ามา
ค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปพาไปเที่ยวกันต่อนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะดรกฤษณพงศ์กิรติกรแล้วก็น้องประทูนะคะน้องวิศวะชินโยค่ะลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมผลิตรายการโดย สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสำนักพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต